ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ มื้อนี้ครับผมมานานะครับ สิข้ามไปฝั่งอำเภอเมืองยโสครับ มื้อนี้ผมอยู่ทางอำเภอพนมไพรนะครับ สิข้ามฟากซีนะครับ ข้ามแพนะครับ เอามอไซค์เนี่ยครับ ลงแพนะครับเนาะ แพกับแพว่านี้ครับ กะพอมอไซค์ได้สองคันอยู่ครับ หรือว่าคนนั่งกะ 10 กว่าคนนะครับเนาะ กะปลอดภัยกว่าเรือทั่วไปอยู่ครับเนาะ ครับ มื้อนี้ครับ หรือว่ามื้อนี้วันที่ มื้อนี้วันที่ 28 แล้วนะครับ 28 พฤษภา โอ้ แม่น้ำชีนี่ลดลงหลายครับพี่น้อง เห็นบ่ครับ หิน ทั้งหินทั้งดินนะครับพี่น้อง ลดลงเป็น โอ้ หลายเมตรครับ หลายเมตรครับ ถ้าน้ำขึ้นพุ้นครับ ถึงกับโซ่นะครับ โซ่ที่ครับผูกเรือไว้เลยครับ ถึงก้อนหินพุ้นละครับ ก้อนหินสามสี่ก้อนใหญ่พุ้นละครับ เวลาน้ำขึ้นเนาะ อันนี้รู้สึกว่าน้ำลดลง น้ำบกหลายพี่น้อง ต้องใส่สูบ ใส่นาข้าวบ่ แถวนี้ครับ เป็นนาปังเนาะ ติดฝั่งชี ราคาบ่แพงพี่น้อง ฝั่งอำเภอเมืองยโสบ่แพงครับ ไร่ละแสนก็มีนะครับ ติดแม่น้ำชี 100,000 120,000 ติดแม่น้ำชี ติดคลองชลประทานพี่น้อง ทำเลก็ดีดี แถวนี้ก็ต้องอาศัยเรือแพข้ามนะพี่น้องเนาะ มีเรือน้อยก็ข้ามได้พี่น้อง แต่ผมนี่ว่ายน้ำบ่เป็นก็เลยต้องเอาอันมอไซค์นี่ครับ ลงแพนะครับ ไปกลับนี่ 50 บาทเลยพี่น้อง 50 บาทเนาะ ครับ แต่ว่าเพิ่นมีโครงการนะครับ โครงการสร้างสะพานนี่ครับ นี่ครับ สร้างสะพานนี่ครับ ข้ามแม่น้ำชีจากอำเภอพนมไพรนะครับ ปะปุ้นกับอำเภอเมืองยโสพี่น้อง นี่แหละครับ ข้ามตรงนี้แหละครับ ที่แพอยู่นี่นะครับ ใต้บ้านเขาเรียกว่าบ้านแจ้งน้อยนะครับ มีโครงการนะครับ มีโครงการการสิสร้างในปี 2 ปีพี่น้อง คันได้สะพานนี่ โอ้ย ไปนาง่ายครับ ราคา คันมีสะพานพี่น้อง จากไร่ละแสน ผมว่าสิเป็น 150,000 พุ้นเด้ พี่น้องสนใจอยากได้ที่ติดแม่น้ำชีนะครับ ไร่ละ 100,000 120,000 เฮ็ดนาปังก็ได้ นาปีก็ได้ครับ นาปัง คันผู้มันๆนี่ครับ เฮ็ดได้สองรอบ นาปีได้รอบหนึ่ง ถือว่าเฮ็ดนาได้ปีละสามรอบพี่น้อง ครับ ถ้าไผดูๆมันๆนี่ครับ สามารถเฮ็ดได้เลยครับ ถ้าพี่น้องสนใจครับ พอมีกำลังอยากได้ที่ได้ทาง ติดแม่น้ำชีนะครับ ตำบลค้อเหนือ อำเภอเมืองยโสนะพี่น้อง มีอยู่หลายแปลงครับ ไร่ครับ ไร่ละ 100,000 ก็มี 110,000 120,000 ก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ก็จะเป็น 5 ไร่ 10 ไร่ 30 ไร่ก็มี พี่น้องสนใจเนาะ ก็ติดต่อมาได้ครับ เบอร์โทร 0894516677 พี่น้องเนาะ มีนาติดแม่น้ำชี ติดคลองชลประทาน บ่ต้องกลัวว่า ฝนสิแล้งหรือสิท่วมพี่น้อง ได้ข้าวเมิดพี่น้อง คันน้ำท่วมก็ได้เงินชดเชย คันภัยแล้งก็สามารถเอา สามารถนะครับพี่น้อง น้ำจากแม่น้ำชีได้พี่น้องเนาะ พี่น้องสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ นาติดแม่น้ำชีไร่ละ 100,000 0894516677 ครับ ขอบคุณที่รับชมครับ